สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้ก็จะมาขอพูดเรื่องมีหลายคนนะคะ ถามเข้ามาคืออยากรู้ว่าเรื่องเกี่ยวกับเงินค่าเลี้ยงดูนะคะ ค่าเลี้ยงดูหลังจากการหย่าว่า บางคนก็ถามประมาณว่าจะได้เท่าไหร่อะไรยังไง ประมาณนี้นะคะ คืออยากจะอธิบายนิดนึงว่า เงินค่าเลี้ยงดูเนี่ยมันจะขึ้นอยู่หลายปัจจัยนะคะ ขึ้นอยู่หลายปัจจัยสำคัญที่สุดคือรายได้ของสามี <laughs> รายได้ของสามีคือบางคนก็พยายามบอกว่า เรียกร้องค่าเลี้ยงดูสิ คือ นู่นนี่นั่น บางคนก็เราอาจจะได้ยินนะคะว่าเวลาเราหย่ากับสามีชาวต่างชาติเนี่ย จะมีค่าเลี้ยงดูให้แน่นอนค่ะมันมีค่าเลี้ยงดูในส่วนของลูก และส่วนของตัวภรรยาเองนะคะ คือ ถามว่าเราบอกแต่ละคนไม่ได้ว่าคุณจะได้ค่าเลี้ยงดูเท่าไหร่อะไรยังไงนะคะ คือถ้าคุณมีลูกเนี่ย ให้คุณไปดู คร่าวๆในตาราง Düsseldorf Tabelle นะคะ Düsseldorf Tabelle คืออันนั้นน่ะจะเป็นตารางเปรียบเทียบเลย มันจะมีทั้งหมด 8 หน้า คือหน้าแรกเนี่ยที่เป็นตารางให้ดูเนี่ยค่ะ จะเป็นเงินค่าเลี้ยงดูที่ในกรณีที่คุณไม่มีเงิน Kindergeld จาก ทางรัฐบาลนะคะ หน้าแรกให้คุณดูคำนวณดูว่าคร่าวๆที่คุณจะได้ เพราะว่า มันจะไม่ใช่ เป็น Gesetzkraft เขาเขียนไว้นะคะมันจะไม่ใช่อยู่ใน กฎหมายกำกับแต่ จะเป็นแนวทางให้ ผู้พิพากษาตัดสินโดยยึดตารางนี้ค่ะ เป็นเกณฑ์วัดว่าในแต่ละคน ช่องแรกอะจะบอกเลยว่า สามีคุณนะรายได้เท่าไหร่ มันจะมีตั้งแต่ 1,900ลงไป แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ว่า ศาลจะต้องคุ้มครองตัวผู้ชายด้วยนะคะว่าเขามีกำลังจ่าย ในแต่ละเดือนเขาจะต้องเหลือเงินส่วนตัวจากการจ่าย สมมุติว่าค่าเลี้ยงดูลูกกับค่าเลี้ยงดูภรรยาที่หย่ากันไปเนี่ยจะต้องเหลือเงินส่วนตัวประมาณ 1,000 กับ 60 ยูโรที่จะต้องให้เขามีอย่างต่ำในชีวิตเขานะคะ อันนี้ก็คือให้ดูช่องแรกเลยว่าฐานเงินเดือนของสามีคุณเนี่ย เท่าไหร่ แล้ว อายุลูกของคุณมันจะมีจนถึง 0 ถึง 5 ขวบ 6 ถึง 11 ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น rate เป็น rate ไป แล้วก็จนถึงอายุ 18 แต่หลังจากอายุ 18 เนี่ย มันก็จะมี พิเศษนิดนึงตรงที่ว่าถ้าลูกยังเรียนไม่จบ คุณก็จะต้อง มีการช่วยเหลือจนกว่าลูกจะเรียนจบ ถึงอายุ 25 ปี ถ้าอายุ 25 ปียังเรียนมหาลัยไม่จบ คุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่า ถ้าเขา สมมุติว่าณตอนนี้ เด็กอายุ 10 เริ่มจาก 16 ขึ้นไป 16 17 เริ่มทำ Ausbildung นะคะ ก็คือในระหว่างการทำ Ausbildung เนี่ย คือเด็กมีรายได้เข้ามาเนี่ย คุณก็อาจจะลด เงินค่าเลี้ยงดูตรงนี้ได้ หรือแม้กระทั่งว่า ถ้ารายได้ของ สามีไม่พอ ก็อาจจะทำเรื่องคือไม่จ่ายต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งความต่าง มันไม่สามารถบอกได้จริงๆค่ะในแต่ละคน แต่ถ้าใครได้เงิน Kindergeld ด้วย ให้คุณดูตารางหน้า 7 กับหน้า 8 นั่นคืออัตราค่าเลี้ยงดูที่ คุณจะได้จากสามีในการดูแลบุตรนะคะ ทีนี้ส่วน ค่าเลี้ยงดูในส่วนตัวของภรรยาไม่อันนี้ยิ่งชัดว่าไม่ได้มี ข้อตกลงไม่มี อะไรแน่นอนเลย อย่างที่บอกว่าถ้า ขนาดว่าลูกเขายังเกือบจะรับผิดชอบไม่ได้ อย่างภรรยาเนี่ย มันอาจจะ ช่วยได้ในกรณีที่ว่าลูกคุณยังเล็ก แล้วคุณยังไม่สามารถทำงานได้ อันเนี้ยคือก็อาจจะมีเงินค่าเลี้ยงดูตรงนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าลูกโตพอที่จะ ดูแลตัวเองได้ สมมติว่าคุณจะต้องทำงาน Minijob หรือว่า Teilzeit อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันขึ้นอยู่กับตรงนี้จริงๆ มันขึ้นอยู่กับตรงนี้จริงๆ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ รายได้ของผู้ชายตรงนี้จริงๆ ให้ดูตารางดุสเซลดอร์ฟนะคะ มันจะมีโหลดดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้ มีโชว์ให้เห็นนั่นแหละค่ะ คุณจะได้ประมาณคร่าวๆว่า มีลูกกี่คน แต่ละคนได้เท่าไหร่ ลูกอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับรายได้สามี อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องสำคัญมากที่จะเป็นตัวแปรที่จะบอกว่า ทำไมคนโน้นได้เยอะ ทำไมคนนี้ได้น้อย ทำไมคนนี้ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันบอกยากจริงๆ มันบอกยาก แล้วก็ อาจจะ พูดในส่วนของนิสัยของ สามีด้วยค่ะ จะยกตัวอย่างให้ฟังคร่าวๆเลย คนดอยช์เนี่ย เขาจะรู้กฎหมายดีว่ากรณีที่มีลูกมีภรรยาแล้วเวลาหย่าเนี่ย เขาหนัก เรียนยกตัวอย่างให้3เคสแล้วกัน เคสของตัวเองแล้วก็เคสคนรู้จัก2คน เป็นคนไทย2เคสนี้ต่างกันมากเลย คือว่า เคสของดิฉัน เอาง่ายๆว่า ค่าเลี้ยงดูดิฉันไม่ได้แต่ว่าเขาจะจ่ายเงินค่าเช่าบ้านให้หลังจากย้ายออกใน6 เดือน ซึ่ง ก็ถือว่า พออยู่ได้แล้วก็มีเงินส่วนแบ่งเนี่ยค่ะ ค่าบ้านซึ่งที่มันได้อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นที่นิสัย อดีตสามีนะคะเป็นที่นิสัยอดีตสามีล้วนๆซึ่งถ้านิสัยคนอื่นดิฉันอาจจะลำบากหน่อยตรงที่ว่า เงินซื้อบ้านหลังนี้ก็เป็นเงินที่มาจากมรดกของที่เขาได้รับมาจากลุงถ้าเป็นคนนิสัยตนีหรือชอบเอาชนะ อาจจะต้องสู้กันยาวเขาอาจจะไม่ให้เขาอาจจะให้น้อยหรืออะไรก็ตามเพราะเขาถือว่าเงิน ส่วน เงินหลักมาจากเขาเอาเป็นว่าเงินจำนวนเต็มเลยมาจากมรดกของเขาแต่ทีนี้ว่านิสัยเขาคือเขาเป็นคน ชอบเที่ยวเขาเป็นคนรักษาหน้า มันก็ โชคดีในความโชคร้ายก็คือว่าดิฉันทำงานที่เดียวกับเขารู้จักทนายรู้จักสังคมนี่เขารักษาหน้าค่ะเขารักษาหน้าเขาคือไม่อยากให้คน ติชินนินทาอันนี้ก็คือความโชคดีในความโชคร้ายถ้าเป็นบางคนดิฉันก็อาจจะลำบากกว่านี้อันนี้ก็ต้องบอกไว้แล้วก็ ประกอบกับที่ว่าเขาก็มีเป้าหมายที่เขาจะกลับไปอยู่บ้านเก่า เขาไม่ได้เดือดร้อนเรื่องค่าเช่าบ้านแล้วเขาก็ยังทำงานได้ยังมีอาชีพยังมีรายได้เข้ามา เขาอาจจะมีเงินเหลือจากการขายบ้านตรงนี้ซึ่งจะมากจะน้อยก็คือยังเป็นเงินก้อนหนึ่งที่เขาจะใช้ชีวิตได้สบายก็คือเขาไม่ได้มาตรงนี้นะคะเขาไม่ได้เดือดร้อนตรงนี้ เพราะว่าเขา เลิกการขายบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็ เงินค่าบ้านหลังนี้ถ้าดิฉันประมาณการดูแล้วเนี่ย เขาอาจจะเหลือ 1/4ของค่าบ้านเลยแหละ เพราะว่าครึ่งหนึ่งเขาต้องจ่ายค่าแบงค์คืนให้ในส่วนที่ไปกู้มาให้ดิฉันแล้วก็เขามีการเอาบ้านเก่า เข้าแบงค์อย่างที่ดิฉันบอกอะค่ะ อาจจะเป็น 1/4 ของ 1/4 ของ ส่วนต่างที่เหลือของเขาแล้วอาจจะอะไรนิดๆหน่อยเขาก็มีเงินเหลือเยอะพอประมาณซึ่งเขาไม่ได้เดือดร้อนเขาไม่ได้เสียดายบ้านหลังนี้ที่จะอยู่ต่อ อันนี้คือนิสัยเขาเป็นคนที่เป็นนิสัยแบบนี้ก็โอเคเขาเห็นเงินก้อนพอสมควรที่จะใช้ชีวิตไปอีก 2-3 ปีโดยที่ไม่เดือดร้อนนะคะ ส่วนเคสที่2อันนี้ก็เพื่อนสนิทคนสนิท แต่งงานมาจะ20 ปีแล้วค่ะจะ20 ปีสามีรวย รวยทำงานดีมีมรดก มีบ้าน2หลังแต่ว่าเป็นบ้านที่เป็นสินส่วนตัวก่อนที่จะแต่งงานกับ คนรู้จักดิฉันเนี่ยเป็นเพื่อนเนี่ยค่ะ มีลูกด้วยกัน3คน ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ย สามีไม่เคยให้เงินใช้เลยภรรยาอยู่ด้วยเลี้ยงลูกอย่างเดียวก้มหน้างกๆเลี้ยงลูกจนลูกโตเนี่ยค่ะ ภรรยาได้ใช้เงินเฉพาะ Kindergeld ที่ เข้าแต่ละเดือนโดยที่สามีไม่เคยยื่นให้ความช่วยเหลือภรรยาก็อยู่บ้านสามีก็คือเป็นแม่บ้านเลยเป็นแม่บ้านเต็มตัวดูแลทุกอย่าง แต่สามีเนี่ยทำงานเป็นถึงระดับผู้จัดการแต่ไม่เคยหยิบยื่นเงินให้อันนี้ก็คือเป็นนิสัยตระหนี่และเห็นแก่ตัวโดยตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอลูกโต คือจากคนที่ทนได้ทนได้แล้วความเห็นแก่ตัวมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ของเขานะคะแชทโดยตรงกับผู้หญิงให้ภรรยารับรู้ จ่ายเปย์ผู้หญิงทางออนไลน์เพื่อที่จะให้ผู้หญิงแค่โชว์โน่นโชว์นี้ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภรรยารับรู้ตลอดแล้วก็ภรรยาตัดสินใจที่จะเลิก จะขอหย่าจะทำเรื่องหย่า ผู้ชายคนนี้คือรู้กฎหมายของเยอรมันดีว่าถ้าเขาหย่าเนี่ย หมดตัวแน่นอนแล้วเงินที่จะไปใช้จ่ายเล่น เขาบอกเลยว่า อยากหย่าก็หย่าแต่ถ้าเธอจะหย่าฉันจะไม่ทำงานฉันจะหยุดทำงานทันทีนั่นหมายความว่ารายได้เขาจะไม่มีเขาจะ early retire ก็คือเกษียณก่อนเวลาทำงาน เพื่อที่จะไม่ต้องมาจ่ายอะไรมากมายให้กับลูกและภรรยา นี่คือเห็นแก่ตัวนี่คือนิสัยเห็นแก่ตัวของ สามีเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่า มันขึ้นอยู่กับนิสัยด้วยขึ้นอยู่กับรายได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายที่ จะบังคับเขาเพราะว่า เขาน่ะบอกว่า ลูกก็อยู่บ้านเขาได้ ลูกโตแล้วช่วยเหลือตัวเองได้เพราะว่าเด็กเริ่มที่จะทำ Ausbildung ทำอะไรแล้วภรรยาเขาก็ทำงานก็คือ นวดก็คืออะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วยตัวเองได้แล้วทีนี้ว่า เขาก็ยื่นคำขาดแหละว่าเขามีบ้านสองหลังอะบ้านเก่า ที่ไม่อยู่นะคะแต่ก็เป็นบ้านที่มรดกของพ่อแม่เขา ยังไงเขาก็ให้ลูกเพียงแต่ว่าเขาไม่หย่า เพราะถ้าเขาหย่าคือเขาหมดตัว ทุกวันนี้ก็คือแยกกันอยู่ลูกก็อยู่กับพ่ออยู่บ้านเดียวกับพ่อแต่ลูกเข้าใจแม่นะคะลูกเข้าใจแม่แล้วก็เริ่มออก หาเช่าบ้านอยู่ทำ Ausbildung ด้วยแล้วก็เรียนด้วยคือเด็กดีค่ะเป็นเด็กดีเขาโชคดีที่ว่าลูกเขา รู้จักช่วยเหลือตัวเองแล้วก็รู้เห็นสันดานพ่อมาตลอด ตรงนี้ก็คือด้วยความที่ทนมานานนะคะเกือบ20 ปีผู้หญิงก็เลย ออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ ไปหามีชีวิตใหม่แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ยันก็บอกว่างั้นถ้ามันไม่หย่าก็ไม่ต้องหย่า <laughs> เมื่อเราอยู่อย่างนี้ได้ก็ถ้าบุญเรามีถ้ามันตายก่อนเราก็จะได้บ้านสองหลังของมันนี่แหละแล้วก็เงินแม่ไม้เงินเกษียณจากของเขาเพราะว่า สถานะยังเป็นสามีภรรยาแต่แยกกันอยู่เพราะผู้ชายไม่ยอมหย่าที่บอกถ้าหย่าคือหมดตัวคือรู้แล้วลูก3คนนะคะลูก3คน ก็อย่างที่บอกนี่คือนิสัยเห็นแก่ตัวของผู้ชายและอีกเคสหนึ่งก็คือเป็นน้องๆรู้จักกันมาตั้งแต่อยู่กรุงเทพแล้วค่ะอยู่รู้จักกันมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่แต่งงาน พอมีลูกปุ๊บคือน้องขยันมากนะเด็ก เด็กคนนี้เป็นคนขยันมากพอมีลูกปุ๊บ ลูกก็เด็กๆเพิ่งจะขวบ2ขวบ ตอนนี้นางก็บอกว่านางอยากหย่ามากแต่ว่า พอมีลูกสามีเลิกทำงานเลยค่ะ เลิกทำงานมาอยู่บ้านเล่นเกม คือ เข้าใจไหมคะว่านี่คืออยู่ที่นิสัยอยู่ที่นิสัย คือ พูดยากค่ะพูดยากมากคือถ้าหย่า ตอนนี้คุณกินเงินช่วยเหลือรัฐบาลแล้วจะมีปัญญาที่ไหนรับผิดชอบลูก จะมีปัญญาที่ไหนช่วยเหลือ ค่าเช่าบ้านค่า อะไรลูกเมียอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องที่ยากมากกฎหมายเยอรมันยากมาก เพราะว่าด้วยตัวผู้ชายเองก็ไม่มีรายได้โชคดีที่มีบ้านอยู่ บ้านเป็นมรดกตกทอดดิฉันเข้าใจตรงนี้มากมายเข้าใจเลยว่า น้องมันก็ ตัดสินใจคือเราบอกไม่ได้เราอย่างที่บอกว่าเราบอกไม่ได้ว่าถ้ากรณีที่คุณจะฟ้องหย่าคุณจะได้อะไรบ้างเพราะว่าดูสถานะของผู้ชายถึงคุณอยากจะได้อะไรมากมายแต่ว่า เขาไม่มีรายได้อะค่ะเขาทำตัวเป็นคนไม่มีรายได้เลย คือทุกวันนี้ เด็กแม่ของลูกเนี่ย คน น้องคนสนิทของฉันเนี่ย ทำงานตามร้านอาหารไทย ก็คือ อาจจะเข้าช่วง บ่ายๆเย็นๆเพื่อที่จะฝากลูกไว้กับสามีเนี่ย สามีก็เล่นเกมขนาดฝากให้เอาลูกนอนมันยังไม่ ช่วยเอานอนนะคะเล่นเกม แล้วก็เหมือนกับให้ลูกเลี้ยงตัวเองคลานอยู่ตามห้องแล้วกลับมาจากร้านอาหารปิดน่ะ น้องมันก็ต้องมาเอาลูกนอนเอาลูกเข้านอนมาจัดการกับลูกแม้กระทั่งจะให้เปลี่ยนเสื้อผ้า พาลูกนอนกลางวันเงี้ยผู้ชายก็ไม่ทำอ่ะทำไม่ได้ก็จะรำคาญก็จะอะไรอย่างเงี้ย คือถามว่านี่คือ อะไรลึกๆที่ปัญหามันหลายอย่างปัญหามันหลายด้านน้องก็เลยยังตัดสินใจไม่ได้ว่า จะฟ้องหย่าหรือความอดทนจะหมดเมื่อไหร่ เพราะทุกวันนี้ก็เท่ากับว่าน้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเลย คือ ผู้ชายมีเงินตกงานก็ กินอยู่เฉพาะตัวเอง น้องมันก็ต้องทำงานจากลูกแค่ขวบ2ขวบนะประมาณลูกแค่ขวบ2ขวบ ก็สายฝากลูกไว้มันเป็นพ่ออะยังไงก็ ดูลูกมันต้องดูได้เพียงแต่ว่า ชีวิตนะมันยากนะมันยากนะที่มันไม่มีคำตอบไม่มีอะไรเลย ก็ อันนี้คือยกให้ตัวอย่างให้ฟังสองเคสว่า คุณอาจจะถามคืออาจจะถามอาจจะอยากรู้คือคุณสามารถ โหลด ตาราง Düsseldorf Tabelle นะคะ จากอินเทอร์เน็ตมาดูคร่าวๆได้การที่คุณจะพิสูจน์รายได้ของสามี เชื่อเถอะว่าส่วนมากผู้ชายเยอรมันเขาไม่ให้คุณรู้หรอกว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ต่อเดือน มันมองการไกลดิฉันเองก็ไม่รู้สามี อดีตสามีรายได้เท่าไหร่ไม่ให้รู้มันมองการไกลทั้งนั้นแหละ มันมองการไกลเพราะมันรู้กฎหมายดี การที่เราจะพิสูจน์รายได้เนี่ย เราต้อง เป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการที่จะร้องขอศาลให้ ผู้ชายน่ะ ไปพิมพ์ statement จากแบงก์มาให้มันเยอะค่ะมันเยอะมาก กรณีจุกจิก แล้วก็ สุดท้ายนี้นะคะจะฝากเคสที่ว่ามันมีบางคนไม่เข้าใจที่ดิฉันพูดเกี่ยวกับ ลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงนะคะ คือเข้าใจว่าสถานะของคนเรามันต่างกันมันต่างกันมันมองกันหลายมุมมันมองกันคนละด้านอย่างด้านดิฉันเนี่ยเป็นสถานะแม่เลี้ยง คือจะมองเข้าไปในมุมนึง แต่สถานะของคนที่ยังอยู่กับครอบครัวเป็นแม่ แล้วมองว่าการที่พ่อรักลูกนะมันถูกต้องแล้ว ไม่มีใครบอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่ถูกต้องนะคะ แต่การบริหารจัดการในการที่สมมติว่าคุณเลิกกัน อันนี้คุณยังอยู่ในสถานะครอบครัวคุณมองไม่ออกหรอกคุณมองไม่ออกว่ามันยากสำหรับคนอื่นยังไงยากสำหรับการที่ถ้าสมมติว่าคุณจะก้าวเข้าไปเป็นครอบครัวกับอีกครอบครัวหนึ่งที่ว่ามีลูกติดกลับมาแล้วคือคุณบริหารจัดการ ไม่เด็ดขาดไม่แบ่งส่วนชัดเจนนะคะอย่างที่บอก ก็คืออย่างที่ยกตัวอย่างมาให้ว่า คนสนิทหรือเพื่อนดิฉันที่ว่ามีลูกสามแต่ยังไม่หย่าเนี่ย ก็คือแยกกับ พ่อของลูกอยู่ เขาก็มีคนใหม่มันก็ไม่ผิดเพราะว่าต่างคนต่างแยกกันอยู่แล้ว ก็มีคนใหม่ เขาก็คบเขาก็ดู เขาก็บอกว่า ก็มีผู้ชายคนหนึ่งดีมากสุภาพการงานดีเรียบร้อย แต่มีลูกติด ฉันไม่เอา ถามว่า นั่นคือเขาก็มีลูก กับอดีตสามีนะคะ มีลูก3คนด้วยซ้ำไปเป็นแม่ที่มีลูก3แต่เขาบอกว่า มันเกินไปเพราะว่า นี่แค่เราคบกันนะ ทุกครั้งที่อยู่ด้วยกันเนี่ยแล้วลูกเข้ามาหาเนี่ย เธอก็จะกลายเป็น ธาตุอากาศเลยเหมือนดิฉันที่กลายเป็นอากาศธาตุเลยที่ลูกของผู้ชายเนี่ยก็จะมาอ้อนมาปั๊บปี้คือ นวลเนียไม่ให้พ่อเนี่ยขนาดแค่คบเป็นแฟนนะคะไม่ใช่เป็นแม่เลี้ยงอย่างดิฉันนะ ไม่ให้พ่อเนี่ยสนใจกับแฟนเลยคือเหมือนกับดึงความสนใจแล้วพ่อก็จะทุกอย่างเพื่อลูกเลย นั่นคือเมื่อมุมมองสถานการณ์มันต่างกันนะคะอยากให้เข้าใจนิดนึงว่ามนุษย์ทุกคนน่ะมีความคิดมีความรู้สึกที่ว่า นะเข้าใจกันนะมีความรู้สึกที่ว่าโอเคถ้าคุณบริหารจัดการได้อย่างดิฉันเนี่ยดิฉันเป็นแม่เลี้ยงแล้วเนี่ยถ้าคุณบริหารจัดการได้ฉันไม่เคยคิดจะว่าอะไรเลยเพียงแต่ว่าคุณบริหารจัดการไม่ได้ คุณจะเอาลูก มาบอกว่ามาทำเหมือน present ต่อเราว่าเนี่ยคือ ต้องเขาต้องที่หนึ่งต้องยอมไม่มีเงื่อนไขไม่มีข้อแม้ซึ่งขนาด ผู้หญิงลูกสาม ที่เป็นลูกของคนเยอรมันด้วยกันมาเจอกับ เดทคู่เดทที่ว่า ขนาดฉันเป็นแค่แฟนน่ะพอลูกเธอมาหาฉันเนี่ย ฉันกลายเป็นอากาศธาตุไปเลยแล้วก็คุณ ทำเหมือนไม่ให้เกียรติฉันเลยคุณเอาลูกมาเป็น ตัวหลักในการแค่นี้ก็โชว์แล้วเนี่ย ฉันไม่เอานั่นก็คือเขาโชคดีที่ว่าเขาแค่คบกันเขาไม่ได้ แต่งงานเขาไม่ได้มีอะไรที่จะต้องวุ่นวายใจในการที่จะตัดสินใจเขาก็บอกฉันไม่เลือก ฉันไม่เอาเลยเพราะฉันเห็นแล้วว่า อนาคตต่อไปมีปัญหาแน่นอน คือ มันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะอยากมีความวุ่นวายใจมีความเครียด ในช่วงเวลาชีวิตที่เหลืออันนี้ก็อยากจะให้เข้าใจมุมมองนะคะว่า ทุกวันนี้ คุณโชคดีที่คุณยังเป็นครอบครัวคุณรักลูกคุณก็อยากให้ พ่อของลูกน่ะรักลูกคุณเอาลูกคุณเป็นที่หนึ่ง แต่ถ้า วันใดที่คุณ ไม่ได้เป็นครอบครัว ถ้าคุณยังคิดว่า ถ้าผู้หญิงใหม่เข้ามาใน ชีวิตครอบครัวฉัน สามีฉันต้องเอาลูกฉันมาเป็นที่หนึ่งต้องอย่าเอายกผู้หญิงใหม่มา ทำให้ดีคุณก็ต้องมองตัวเองกลับด้วยนะคะว่าความต้องการของคุณถ้าคุณ แยกกับสามีคุณไปแล้วคุณไปมีสามีใหม่ แล้วถ้าสามีใหม่ของคุณ ทำแบบนี้บ้าง คุณจะรู้สึกยังไงอันนี้ต้องขอให้นึกถึงใจเขาใจเรานะคะไม่ใช่ว่าที่ฉันเอามาพูดเพียงเพราะว่า อคติหรืออะไรทั้งหมดดิฉันเปิดกว้างค่ะ ยอมรับทุกความคิดเห็นเพียงแต่ว่า อยากจะให้ดูมุมมองของ คนที่เป็นแม่ลูกสามมาแล้วก็มาเจอกับ แค่คู่เดทคือเธอยังบอกว่าไปเลยไม่เอาฉันเลือกคนที่ สามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีกว่านี้นั่นคือเป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันหรอกค่ะ ต่างที่บุญกรรมวาสนายอมรับว่าดิฉันโชคร้ายที่เจอเรื่องแบบนี้ก็อาจจะมี คนบางคนที่ทั้งชีวิต ไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ดิฉันเข้าใจความคิดของพวกคุณนะคะว่า คือมุมมองของคนเรามันต่างกันความคิดเห็นหรืออะไรทั้งหมดมันจะต่างกัน ก็ฝากไว้ให้แค่นี้ค่ะคือ สถานะของเราแต่ละสถานะมันต่างกันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าความคิดเห็นความ มุมมองการแสดงทัศนคติหรืออะไรทั้งหมดมันต่างกันแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ